ชื่อสุกัญญาค่ะ วันนี้จะมา present งานค่ะ การจัดการความเสี่ยง
ห้อง 14ห้อง14เดินตามเพื่อนไปเดินตามเพื่อนไป เดินตามเพื่อนไป14
มี 3D โมเดลค่ะ
เดินตามเพื่อนไป14
แล้วก็มี
ไปห้องเบอร์14
หนูเข้า14แล้วค่ะ ยุกกลมึงยังไง โอ้โหเราเกลียด
อย่าไปเหยียบรถเด้อ
หัวกูเป็นไฟฟ้าช็อตว่ะ
หน่วยที่ 8บ่มีหน่วยที่14การจัดการความเสี่ยงค่ะ เรามีนิยามของความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยงค่ะ 2จะเป็นเพศของการจัดการความเสี่ยงค่ะ 3จะเป็นองค์ประกอบของการจัดการความเสี่ยง 4จะเป็นกระบวนการการจัดการความเสี่ยง
เดินตามเพื่อนไปช่วยเดินตามเพื่อนไป
5จะเป็นปัจจัย ที่มีผลต่อการเสี่ยงค่ะ
เดินตามเพื่อนไปนะ
จะมีวาร์ปไปห้องเพื่อนค่ะ แล้วก็ มีหมา มีแบบทดสอบค่ะ
ใครเห็นมาคุณพูดจ้ะ
มีไฟล์ PDF การจัดการความเสี่ยงค่ะ
ยกเริ่มขึ้น
แล้วก็เกมเศรษฐีค่ะ
โทรศัพท์เข้าดังเลยนะ ปิดเสียงทำไมพี่
แล้วก็มีวิดีโอการจัดการความเสี่ยงค่ะ หมดแล้วค่ะ
มีกลุ่มวาร์ปไหม
มีค่ะ
วาร์ปเพื่อนเลย
อ้าวหนู ของวาร์ปอยู่ไสล่ะ
นี่ไงเข้าเจอแหละ
นี่
ไปได้ว่าคดีมอง
ห้องเบอร์4ครับห้องเบอร์4
เบอร์4ไม่มาค่ะ เปิดต่อเลยค่ะ